รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Was childish. Act like when we were five-ish. Back when this pain was not permanent. Forgive mistakes that I've made. I'm childish.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงทางไทยทีวีสีช่องสามผมวิบูลย์ลีรัตนขจรครับเรื่องราวของรายการเราก็จะเป็นเรื่องราวที่เราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของคนความสามารถของคนเป็นเรื่องราวของคนที่ผ่านอะไรมาเยอะมากสำหรับการเป็นนักร้องคนหนึ่งที่คุณผู้ชมรู้จักวันนี้แขกรับเชิญของเราคุณซิลวี่ภาวิดามอริจิครับสวัสดีครับเรียกน้องซิลดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะซิล
ผมใช้คำพูดอย่างนี้ไม่ผิดนะครับนี่คือคนที่ผ่านชีวิตมาเยอะมากเอาเอาเพลงเมื่อกี้ก่อนเพลงเมื่อกี้เนี่ยคือชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
จริงค่ะ <laughs> ค่ะ
Childish มันคือเรื่องของเด็กกระโปโล
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันถ้าฟังดีๆแต่ปกติคุณไม่ค่อยมีเพลงช้าเนาะ
ไม่ค่อยค่ะจริงๆหนูเข้าวงการมาร้องเพลงช้าเยอะมากแต่ว่ามีช่วงหลังๆมาเนี่ยค่ะสามสี่ปีนี้เหมือนเราออกมาพูดเรื่องความมั่นใจเยอะ
ครับ ครับ
ก็เลยปล่อยเพลงที่แบบแดนแดนแซบๆออกมาเยอะกว่าค่ะ
ใช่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 แล้วจริงๆดูโดยบุคลิกคุณคุณก็เป็นคนอย่างนั้นคุณก็จะเป็นคนอย่างนั้นเออพอมาเพลงนี้มันเป็นเพลงแบบเพลงฮิวใจนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับผมทราบว่าคุณเขียนเนื้อเพลงด้วยตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผมมันก็คือเรื่องราวของคุณที่ผ่านมาทั้งหมด
ค่ะ
ครับซึ่งมันไม่ง่าย
ใช่ค่ะ
เป็นซิลวี่นี่จริงๆง่ายไหม
อืม เรียกว่าต้องคุยกับตัวเองเยอะดีกว่า
ครับ
เพราะว่ากับหลายๆเรื่องที่เจอหลายๆแบบหลายๆสิ่งที่ต้องเผชิญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ได้ได้คิดแล้วก็เลยโตไวกว่าเด็กคนอื่นนิดนึง
ครับ
หนูหนูว่านะเวลาหนู
เพราะผ่านเรื่องราวเยอะ
ใช่ค่ะ
ครับผมยกตัวอย่างเรื่องราวเอ่ออย่างที่เกิดมาเป็นลูกครึ่งไทย
อิตาเลียนค่ะ
อิตาเลียน นะครับคุณพ่อเป็นอิตาเลียน
ใช่ค่ะ
นะครับเอ่อขอบคุณทุกคุณพ่อจากจากน้องซิลไปตั้งแต่อายุ
สิบขวบค่ะ
สิบขวบอันนั้นก็ไม่ง่ายนะนี่เรื่องแรกในชีวิต
ใช่ค่ะ เรื่องแรกเลยค่ะที่ทำให้รู้สึกว่าเอ่อทำให้ที่ทำให้ซิลเปลี่ยนไป
ครับ
แบบพลังงานในตัวเองหรือใดๆที่ทำให้รู้สึกว่าเราเผชิญกับความเศร้าความเสียใจที่รับมือไม่ทันครั้งแรกในชีวิตอะไรเงี้ย
ครับ ซึ่งวัย สิบขวบ
ค่ะ
ผมเนี่ยคุณพ่อจากไปตอนผม อายุห้าสิบ
ค่ะ
ผมยังยังรู้สึกเปลี่ยนไปอย่างที่คุณบอกเลย
ค่ะ
เหมือนขาดคนที่เรารักมากๆคน นะแต่คุณสิบขวบเท่านั้นเองตอนนั้นคุณรับมือกับตัวเองยังไง
ค่ะ ค่ะ ตอนนั้นรับรับ รับไม่เป็นค่ะตอนนั้นคืออึ้งอย่างเดียวค่ะแล้วก็เอาจริงๆยังไม่ทันได้รู้สึกอึ้งด้วยเหมือนหนูใช้ชีวิตไปตาม เวลาเฉยๆ
ครับ
รู้แค่ว่ามีความ มีความโกรธ มีเกิดขึ้นว่าทำไมต้องฉันทำไมต้องเจอเรื่องราวแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืม ครับ
ทำไมวันนี้พ่อไม่อยู่ทำไมวันนี้เหลือแค่ฉันกับแม่อะไรเงี้ยมันมีคำถามว่าทำไมเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับในตอนเด็กนั้น
ในตอนเด็กใช่
แต่คุณผ่านตรงนั้นมาได้ด้วยสภาพแวดล้อม
ค่ะ นานอยู่เหมือนกันค่ะกว่าจะกว่าจะรับรู้ได้ว่าสิ่งสิ่งนี้ทำให้ทำให้เรา เป็นอีกหนึ่งปมในใจหรือหรือวัยเด็กที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา suffer กับ กับประสบการณ์ที่ต้องเจออะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมคุณก็เลยหยิบยกเอาเรื่องราวของวัยเด็กเนี่ยอยู่ในบทเพลงเมื่อสักครู่เนี่ยบทเพลงที่
ค่ะ
Childish แต่ว่าในช่วงแรกๆคุณประกวดอะไรก่อนนะคุณประกวด Voice ก่อนหรือว่า
อ่า The Star ก่อนค่ะ The Star นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยที่เจอ
The Star
Spotlight ค่ะก็คือ เข้าวงการครั้งแรกตอนอายุสิบห้าค่ะ The Star
สิบห้านะอันนั้นก่อนที่จะไปเรียนเอ่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะไรทำให้คุณอยากเข้าไปประกวดเป็นเด็กที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
เป็นเด็กที่ชอบร้องเพลงอยู่แล้วแล้วก็เป็นเด็กคือ ไทม์ไลน์ชีวิตหนูมันประมาณนี้สมมติ อันนี้เล่าเรียงให้พอให้พอเห็นภาพนะคะหนูก็โตมาเป็นเด็กปกติทั่วไปจนจนพ่อเสียเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตหนูไปประมาณนึงแล้วก็ เอ่อหนูก็รู้สึกว่า เป็นเด็กก้าวร้าวขึ้นอะไรขึ้น มีสิ่งเดียวที่ทำให้หนูรู้สึกหนูทำแล้วหนูรู้สึกว่าเอ้ยหนูภูมิใจกับมันคือการร้องเพลง
อืม
หนูก็เลย ชอบร้องเพลงมากแล้วก็เริ่มเรียนร้องเพลงตั้งแต่ประมาณแบบเจ็ดแปดขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเข้า พอเข้าสู่วงการของการประกวดร้องเพลงที่ภูเก็ตหนูเกิดที่ภูเก็ต
ครับ
อยู่ร้องเพลงประกวดร้องเพลงที่ภูเก็ตระดับจังหวัดบ้างแล้วก็ระดับประเทศเวลาต้องขึ้นมาประกวดที่กรุงเทพบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประกวดร้องเพลงมาเรื่อยๆรู้สึกทำมาแล้วเฮ้ยทำได้ดีอ่ะแบบ เรียนวิทย์คณิตคือไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าไม่ใช่เด็กไม่ใช่เด็กสายแบบวิชาการขนาดนั้นแต่ว่า
เด็กกิจกรรมเด็กกิจกรรม
เด็กกิจกรรมใช่ค่ะแล้วก็ทำได้ดีก็เลยเออ
ครับ
อยากร้องเพลงอยากเป็นศิลปินตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยค่ะจนพออายุถึงปุ๊บหนูก็ประกวด
ครับ
The Star เลย
เข้าประกวดแล้วก็คุณก็ไปเรียน
ค่ะ
การเรียนมันทำให้เรามีพลังเสียงแบบนี้
ใช่ค่ะต้องขอบคุณคุณครูนะหนูว่าหนูว่าถ้าสมมติเรามีแค่ความชอบอย่างเดียวหรือว่าพรสวรรค์อย่างเดียวถ้าเราไม่พัฒนาถ้าเราไม่ฝึกฝนไม่ใช้เวลากับมันก็ ไม่ไม่ไปต่อ
เออผมชอบคำนี้นะ
หนูว่ามันก็จะอยู่แค่นั้น
คือต่อให้คุณมีพรสวรรค์แต่คุณไม่ฝึกฝน
ค่ะ
คุณก็จะไม่ไปต่อถ้าคุณผู้ชมจำได้น้องของคุณมากกี้ในรักเกิดในตลาดสดทางช่องสามผลงานของพี่แดงพี่ออฟนะครับซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
comedy ที่ก็น้อยครั้งที่จะเห็นค่ายแอคอาร์เขาทำ comedy นะ
ค่ะ
นะครับน้องสาวของมากกี้คือน้องซิลนะ
ใช่ค่ะตอนนั้นเป็นกิมแชร์ <laughs> กิมแชร์
ก็งงเอามากๆเลยในตลาดสดแล้วก็ฝรั่งขนาดนี้แต่กิมแชร์ผมก็ดูแล้วก็เออ
<laughs> ชื่อกิมแชร์ค่ะ
เนอะอันเนี้ยนะครับแต่ตอนนั้นพอน้องซิลก็หายไปนะไม่มาเล่นละครช่องสาม
ใช่ค่ะ ใช่จริงๆเข้าวงการมาตอนสิบห้าเนาะเราอย่างที่เอิ่มอย่างที่บอกไปคือไม่ได้ไม่ได้ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามใช่ไหมคะเราก็ได้ได้แค่เซ็นสัญญากับทางค่ายก็ปล่อยเพลงมาเพลงสองเพลงอะไรเงี้ยค่ะที่เหลือคือไปสู้ไปฝันไปทำสิ่งที่อยากทำนี่คือบิวแทบจะ
ครับ อืม
ทำเองทุกอย่างค่ะ
ด้วยตัวเองทุกอย่าง
ค่ะ
ครับ แม้กระทั่งเรื่องการไป ทดลองการแสดง
ค่ะใช่ค่ะ
ในเป็นละครทีวี
ใช่แล้วแล้วก็ละครเวทีด้วยจริงๆหนูไป
ครับ คือละครทีวีคุณคุณเรื่องเดียวแต่ละครเวทีคุณเพียบเลยนะ
ใช่
ละครเวทีนี่ด้วยความเป็นนักร้องไงนะครับเอ่อมิสไซงอนก็ใช่นะเลือดขัตติยา
ค่ะ
สี่แผ่นดิน
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะเยอะเหมือนกัน
เยอะมากค่ะแต่ว่าบทที่ได้รับเนี่ยก็จริงๆเป็น
ครับ
ensemble
ครับ
หลายๆหลายๆคนเลยบางทีอาจจะไม่ได้แบบเห็นว่าเป็นตัว main หรือไม่ได้รู้ว่าซิลเล่นเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือไปใช้เวลาอยู่กับการการฝึกวินัยซิลเรียกมันอย่างนั้นนะเพราะว่าซิลรู้สึกว่า
ครับ อืม อืมอืม
ณวันนั้นก็ไม่ได้ไม่ใช่สายงานที่เราอยากจะทำค่ะทีเดียวเรา
ครับ
goal เราคืออยากเป็นศิลปินแต่ว่า เอ่อในเมื่อมันแบบ ต้องอยู่ตรงนั้นอะไรประมาณนี้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคฝึกฝึกวินัยก็คือทั้งร้องเล่นเต้นทำทุกอย่างให้มัน
ครับ อืม
พร้อมกันให้ได้
ครับ
สิ่งนั้นทำให้ซิลทุกวันนี้ร้องสดได้เต้นได้ perform ได้บนเวทีอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
มันคือการฝึกฝนตัวเองฝึกวินัยที่คุณบอกสร้างประสบการณ์ให้คุณ
ค่ะ
ผ่านทางงานต่างๆจริงๆเหล่านี้
ใช่ค่ะ
เลยบอกบางครั้งคุณแบบวิ่งเข้าหาไปไปเหมือนกับขอแคสขอทำ
ค่ะ
คือการที่คุณพูดว่าทำด้วยตัวคุณเอง
ค่ะ
มันไม่มีใครมาช่วยเราเราต้องช่วยตัวเราเองถ้าเราอยากมีตรงนี้เราต้องเดินเข้าไปหามัน
ใช่ค่ะต้องต่อสู้
แต่ได้เห็นเรื่องราวของคุณแล้วผมว่ามันไม่ง่าย นี่ยังไม่เป็นเรื่องของที่คุณก้าวข้ามข้อจำกัดของรูปร่าง อันนี้เจอตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เอ่อถ้าถ้าโดยทั่วไปหนูเกิดมาเป็นเด็กอ้วนอยู่แล้วแล้วก็จะโดนแซวโดนบูลลี่อะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆแต่ว่าไม่ได้ถือสาอะไรเพราะว่าก็รู้สึกว่าแบบก็ชิวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอที่ที่รู้สึกว่าร้ายแรงจริงๆก็ตั้งแต่เข้าวงการค่ะเพราะว่า
อืม อืม
เราอยู่ในสปอตไลท์แล้วทีนี้เราก็เริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น
ครับ
เสียงรอบข้างก็เริ่มเปรียบเทียบเรากับคนอื่นด้วยเช่นกันว่าทำไมเราไม่ผอมล่ะแบบถ้าเราผอมเราจะสวยขึ้นนะหรืออะไรเงี้ยค่ะมันก็
อืม
ต่างสิ่งต่างๆที่โดนคนนู้นคนนี้พูดก็เริ่มมี impact ต่อตัวเราแล้วก็เริ่มทำให้หนูก็เริ่มในใจก็เริ่มสับสนเริ่มเป๋ว่าอุ้ยเรายังไงดีแล้วเก่งแค่เก่งอย่างเดียวไม่พอหรอร้องเพลงเก่งอย่างเดียวไม่พอหรอความสามารถไม่พอใช่ไหมอะไรเงี้ย
มันต้องมีเรื่องรูปร่างหน้าตาแต่ในที่สุดคุณก้าวข้ามตรงนั้นไปอีก
ค่ะ
คุณพบว่า ไม่จำเป็นกลับมาสู่จุดเดิม
ค่ะ
นะครับเรื่องรูปร่างเรื่องน้ำหนักไม่ใช่สาระสำคัญแก่นสารของน้องซิลเลย
ค่ะ
อะไรทำให้คุณคิดตรงนั้นแล้วกลับมาได้
ซิว่ามันเป็นช่วงที่โลกเรากำลังกำลังเปิดกว้างด้วยช่วงที่มีอินเทอร์เน็ตเข้ามา
นะ ครับ
เราได้เห็นว่าแบบต่างชาติ คือพอเราพอเรามองตัวเองเรารู้สึกว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่ไม่ได้อ้วนนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมอยู่ที่นี่มันถึงรู้สึก
อืมอืมอืม
โดนโดนต่อว่าจังเลยว่าสิ่งที่เราเป็นมันดีไม่พออะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
พอเราได้เห็นโลกโลกโลกข้างนอกแบบหมายถึงว่านอกประเทศเราที่เขารู้สึกแบบเขาภูมิใจในรูปร่างมันมี plus size model
เยอะเยอะมาก
เต็มไปหมดแล้วก็มีอินฟลูเอนเซอร์หลายๆท่านที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าอุ๊ยเขามั่นใจในแบบที่เขาเป็นได้ทำไมเราไม่อยากมั่นใจบ้างอะไรเงี้ย
ครับ
เราเลยรู้สึกว่าเราอยากทำบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็ เริ่มกลับมารักตัวเองกลับมามองข้อดีของตัวเองว่ามีอะไรบ้าง มองว่า รูปลักษณ์มันสำคัญขนาดนั้นไหมเพียงแค่เรามั่นใจในสิ่งที่เราเป็นก็พอแล้วไหม
อืม อืม อืม
เราจะรู้สึกสวยงามออกมาเองในเมื่อเรามั่นใจในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวก
ครับ
mindset พวกนี้ก็ค่อยๆหล่อหลอมให้เป็นซิลทุกวันนี้แล้วก็ เลยพยายาม รักตัวเองแล้วก็เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ฟีดสิ่งสิ่งนี้ตามโซเชียลมีเดียของตัวเองแล้วหลังจากนั้นทุกคนก็ได้รับเราเป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ครับแล้วเป็นอย่างนั้นจริงๆคือคุณพอมาถึงจุดตรงนั้นคุณลุกขึ้นมา บอกกับตัวเองแบบนี้แล้วคุณบอกกับคนที่รักคุณแบบนี้คุณก็เลยกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเรา
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตาน้ำหนักช่วงหน้าผมกลับมายังมีเรื่องความรักของน้องซิลด้วยสักครู่หลังโฆษณา
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
Herb Miracle Shower Oil และ Body Lotion
เดี๋ยวนี้ทางรายการหนึ่งร้อยหกสิบแปดชั่วโมงของเราเราใช้ภาษาไทยมาตลอดเกือบสามสิบปีที่เราทำรายการตรงนี้มานะครับในยุคสมัยใหม่ที่มันมีเรื่องของโลกออนไลน์ขึ้นด้วยความว่าแขกรับเชิญของเราในหลายท่านสามารถที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ดีเราอยากจะนำเนื้อหาต่างๆเหล่านี้ไปให้คนทั่วโลกได้เห็นความเป็นเรื่องราวของความสามารถของคนไทยด้วยเราก็เลยมี พิธีกรอีกท่านหนึ่งจะสัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยคุณซิลวี่โดยเฉพาะเรื่องราวของแรงบันดาลใจเรื่องการก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้คนทั้งโลกได้เห็นถึงความสามารถของคนไทย
Just the thought of singing and letting people know that I still sing, that, that was the goal for me. I got to be fully hundred percent myself. <laughs> I still have self-doubt, but yeah, most of the time I try to be confident, um, be in those good memories, and let that good memories guide you through every times of your life. Yeah. I would call it childhood trauma, <laughs> um, which is a big word, I know. Like sticking to the negative got me nowhere. It just put me in a very negative spot. When you, when you look at the good parts, the good gets better. Just stay with it and sit with it, and there will be better days. Yeah, just have hope. Yeah.
สวัสดีค่ะ Hello, this is The Inspiration. This part will be conducted in English in order to deliver the inspirations from our special guest to all people around the world. Please welcome พี่ซิลวี่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ซิลวี่
Hi.
How did you start your singing career?
So people know me as Silvy when I was fifteen in one competition called The Star. Um, but I started singing when I was like seven or eight, yeah. Started singing lessons and I really, really enjoy it. And I feel like that's what made me feel great about myself, yeah.
From what I heard, you didn't participate in only one competition, but you joined another competition years later as well.
Yeah. Yeah.
What made you decide to pursue another competition? Because I'm sure that it was not that easy to be in a very competitive environment, right?
Yeah. Um, so The Star, um, the, the, the T V show The Star got me signed with one contract with the label, and I was in there for like six years. Um, so I got some jobs, um, but not really as an artist, you know. So I was like, um, doing mostly jobs about what musical shows. Yeah. So I did that, and I felt like I didn't like what I was doing. So the minute my contract ended, I was like, I need to find, I need to run after my dream of becoming an, an, an artist again, yeah. So I went to The Voice later, and yeah, just the thought of singing and letting people know that I still sing, that, that was the goal for me, and to see that people are really waiting and still listening, That made me like more inspiring to keep doing what I do, which is singing. Yeah.
And now you become a soloist. You have your own songs in your own style, your own way.
Yeah.
So can I say that this is your dream comes true?
Yeah, it is. I am super, super grateful to Met Warner. Um, I got to be fully hundred percent myself. <laughs> So I was like, okay, this is where I belong. And yeah, so grateful.
So you have been through a lot of things like ups and downs and
Yeah, I feel like, um, my childhood, I, I, I would call it childhood trauma, <laughs> um, which is a big word, I know, but like for me, I felt like that because my dad passed away when I was ten. Um, there was always me and mom. And, um, from, from me being a happy kid, lively, always like confident, I started to feel, you know, more aggression in myself. I started wondering like, why me, why me, God, you know, why am I facing this tragedy? But then throughout the years, um, as I become a teenager, I still have that urge to, you know, act on things with aggression still. So yeah, I've done a lot of things that I regret. And looking back, I just feel like I did my best already, and that's why I am so putting my energy into just being positive, because I feel like when I am positive, I take myself more positive, and that's where the light comes in, and I got through it all. Like sticking to the negative got me nowhere. It just put me in a very negative spot, yeah. I feel like, um, that's the reason why I do almost everything positivity and empowering, because I needed that too, you know, like it, it healed me too. So with Childish, I just feel like it also healed me, and it just made me realize that all the things that made me who I am today, I should be proud of it. I should embrace it. All the regrets, I should be proud of it, that I, that I move forward it.
I think it happens with everyone that we cannot fix our past.
Yeah.
Yeah, but what we can just do is just accept it and live with it. Whenever you find the problems or difficulties, how do you overcome them? What mindset you have or
I have so many different versions of myself dealing with problems. <laughs> Like if you asked me this question like three years ago, I would say I would fight it, you know?
fight it? Ah.
I would like have the urge to, like, for example, when I feel sad, I would like immediately fight and don't wanna feel sad. I wanna act out.
In an aggressive way or
Yeah, yeah, very aggressively. But today I feel like whenever I feel down or whenever I face any problems, I would just sit with it and just realize, letting myself like calmly realize what I'm feeling and how do I wanna react. And also talking to my loved ones, that is really important. Like with support system, I am very lucky to have a lot of support system, not just like people around me, but also my fans. So yeah, I deal with that.
And talking about your music video, you included your childhood videos there.
Yeah.
And what, what makes you want to portray the picture that in your songs?
I, I just wanted, um, people to feel like I was talking to my younger self. Yeah, and, and just so you know, like a lot of the parts in the lyrics tells about how, how shaped you to who you are right now, right? But at the same time, I wanna relive my childhood. I wanna relive when I was like happy and I express it. When I was sad, when I, when I was crying, I express it. I don't overthink. Like growing up, I overthink a lot. I have so many stress. I pressure myself too much as well. So I just, at the same time, I wanna relive being young. So that is also why we put footage of my younger self where I was like smiling, laughing, like not just the bad parts, the good parts. I can also take that from what I am as a child and put it now, put it in here as Silvy, this version, like if I wanna cry, if I wanna be happy, I just let it out. Yeah.
ขอบคุณคุณซิลวี่และคุณกันติกาที่พูดเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนี้เราเอ่อมีภาษาอังกฤษในรายการของเราก็จะมีซับไตเติลแต่ดูได้เต็มๆยาวๆในช่วงของเขาตรงนี้ให้คนทั่วโลกได้เห็น เดี๋ยวนี้สื่อมันก็ไปไกลทั่วโลกนะครับ แต่ได้เห็นเรื่องราวของคุณแล้วผมว่ามันไม่ง่าย นี่ยังไม่เป็นเรื่องของที่คุณก้าวข้ามข้อจำกัดของรูปร่าง ไม่ใช่แค่เรื่องรูปร่างหน้าตาน้ำหนักช่วงหน้าผมกลับมา ยังมีเรื่องความรักของน้องซิลด้วย สักครู่หลังโฆษณา
สนับสนุนโดย
แบล็คแคนยอน
Act like when we were five-ish.
เพลงที่ อยากให้คุณผู้ชมมีโอกาสได้ฟังทั้งเพลง Childish เพลงนี้มันคือเรื่องราวการผ่านชีวิตของคนคนหนึ่งมาแล้วอยากจะกลับไปถึงช่วงที่เป็น วัยเด็กเพื่อปลอบโยนเด็กคนนั้นก็คือตัวเราเองพูดถึงเพลงนี้หน่อย
เพลงนี้ฮิลซิลซิลไม่แน่ใจว่ามันจะฮิลคนได้มากน้อยแค่ไหนแต่ที่แน่ๆคือฮิลคนทำมาก
ผมฟังเพลงนี้ผมมีความรู้สึกเหมือนเป็นแผลนึกถึงตอนเด็กๆแล้วเหมือนมีใครมา เป่าที่แผลเรา เวลาเราทายาเรารู้สึกอย่างนั้นนะ
อ๋อ ค่ะ
ไม่ไม่รู้คนอื่นรู้สึกไงนะแต่เรารู้สึกอย่างนั้น
ค่ะ ดีใจมากเลยค่ะเพราะว่าหนูตัวหนูเองหนูก็รู้สึกอย่างนั้นรู้สึกว่าแบบ คือที่เลือกเรื่องในวัยเด็กคือจริงๆหนูอ่ะไม่ได้ตั้งใจว่าจะจะทำเรื่องในวัยเด็กขนาดนั้นแต่เหมือน สิ่งแรกที่คิดคืออยากทำเพลงร้องเพลงบัลลาด ก็นั่งนั่งนั่งหาเมโลดี้นั่งนู่นนี่นั่นไปสักพักหนึ่งแล้วพอเริ่มร้องเมโลดี้ออกมาเริ่มร้องประโยคที่มันมามันมาในเรื่องราวแบบนี้
อืม อืมอืม อืม
หนูก็เลยแบบโอ้มันก็ touch กับเรามากเราก็เลยแบบ เขียนต่อไปเรื่อยๆเขียนต่อไปเรื่อยๆ เลยเลยได้เป็น conversation ที่เราได้กลับไปพูดกับตัวเราในอดีตแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องในวัยเด็กของแต่ละคนที่เจอมาก็ไม่เหมือนกันแต่ซิลเชื่อว่ามัน วัยเด็กเป็นแบบวัยแรกๆเลยมั้งที่ทำให้เรารู้รู้จักคำว่าแบบ มีความสุขคำว่าแบบเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนที่เรารู้สึกความรู้สึกนั้นตอนเด็กแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่ามันแบบก็แค่ความรู้สึกแต่พอเราโตขึ้นมาเรารู้สึกว่าความรู้สึกนี้มันอัดแน่นแล้วก็บางทีโตขึ้นแล้วก็อยากจะร้องไห้ก็ไม่กล้าร้องเพราะว่าเราโตแล้วอยากจะแบบโมโหบ้างก็ไม่กล้าโมโหเพราะว่าเราโตแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีหลายอย่างมากที่เราแบบต้อง
อืม อืมอืม
suppress ความรู้สึกตัวเองไว้ก็เลยรู้สึกว่า กลับไป คุยกับเด็กคนนั้นดีว่าแบบ เด็กคนนั้นเขายังอยู่ในตัวเราแล้วก็เราสามารถให้อภัยให้เขาได้ออกมามีบทบาทในชีวิตเรานะวันนี้ได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแน่นอนคุณเปิดตัวออกมาบอกคุณเป็น แอล จี บี ที คิว
ค่ะ
นะครับแล้วความรักของคุณก็เป็นความคุณคงทราบอยู่แล้วล่ะนะครับแสดงว่ามันมีตั้งแต่เรื่องของเอ่อการยอมรับ เป็นเรื่องของการความรักเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังหน่อย
ค่ะ จริงๆซิลมีความสัมพันธ์ที่เป็นเพศเดียวกันมาตั้งแต่แบบ เด็กๆเหมือนกันคือคุณคุณแม่เนี่ยค่อนข้างรู้ว่าว่าลูกไม่ได้แบบ ไม่ได้เหมือน หญิงสาวทั่วไป <laughs> เอาอย่างงี้ <laughs> หนูค่อนข้างมีความเป็นตัวเองตั้งแต่เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แม่ก็ในวันแรกๆก็อาจจะไม่เข้าใจแต่ณทุกวันนี้แม่รักหนูในแบบที่หนูเป็นมากแล้วก็ สนับสนุนในสิ่งที่หนูเป็น แต่เรื่องเรื่องราวของความรักเนี่ย พี่มิ้นเป็นเป็นเป็นความรักครั้งแรกที่เป็นคนในวงการด้วยกัน
ครับ
มันก็เลยสามารถสร้าง Impact ด้วยตรงที่ว่าเขาก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กล้าเปิดเผยว่าแบบ
ครับ
เขาคบกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันเลยทำให้หลาย ๆ คนรู้สึกว่าแบบ เออความรักเรามันน่ารักจังมันดีจังอยากมีความรักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริง จริง ครับ น้องซิลหรือคนในวงการบันเทิงเรียกซิลวี่ซิลวี่
ค่ะซิลวี่
นะครับ นะครับอดีตที่เป็นนักแสดงช่องสามเป็นนักแสดงที่บอกอดีตเนี่ยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะกลับมาเล่นอีกนะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ครับอยากอยากเล่นไหมผมผมไม่ค่อยเห็นคุณเล่น
อยากเล่นค่ะอยากเล่นจริงๆเมื่อต้นปีเอ้ยจริงๆปีนี้มีมี Girl Love on ช่องสามนะคะ
เหรอ
เล่นคู่พี่มิ้นด้วย
เหรอ
ใช่ค่ะชื่ออะไรนะฝันรักห้วงนิทราค่ะ
เป็นละคร
เป็นเป็นซีรีส์ค่ะ
ซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์ Girl Love on air ไปเมื่อต้นปีแต่ว่าจบไปแล้วค่ะ
อันนี้ของพี่หน่อง
เออไม่ใช่ค่ะของ Idol Factory
อ๋อของ Idol Factory
ใช่ค่ะแต่ว่า on ช่องสาม
นะอ๋อดึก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 ใช่ไหมฮะห้าทุ่มห้าทุ่มกว่าอ๋อนี่ย้อนกลับไปดูได้ทั้งหมดนะฮะที่พูดเนี่ยนะย้อนกลับไปดูได้ได้ทั้งหมดนะครับเอ่อละครเวที
ค่ะใช่ค่ะดึกดึก ใช่ค่ะ ย้อนไปได้เลยใช่ค่ะ ค่ะ
ครับปีหน้า
เอ่อ
จะวิ่งเข้าหาวงการละครเวทีอีกครั้งไหม
ยังยังไม่แน่ใจค่ะซิว่าตอนนี้ goal ของซิลคือการพัฒนาตัวเองในด้านศิลปินเดี่ยวให้ให้ให้มี
อืม
audience มากขึ้น
ครับ
ให้มีผู้ฟังมากขึ้น
แฟนมีตอยากเห็นแฟนมีตไม่มีนะ
ใช่ยังไม่มีค่ะ
แฟนมีตเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
live house ผมข้างล่างนี่ไง
<laughs>
ห้าร้อยคนยืนแล้วเป็นอะไรที่แบบ แล้วผมอยากเห็นคนที่เห็นคุณเป็นต้นแบบตั้งแต่โอ้โหหลายๆปีที่ผ่านมา มารวมตัวกัน
ค่ะ
ผมว่ามันคงเป็นบรรยากาศเป็นสังคมที่งดงามมากๆผมเรียนเชิญเลยนะร่วมกัน
ค่ะ
อยากเห็นตรงนั้นจริงๆเพราะว่าคนคนนี้คือคนที่เป็นต้นแบบ ในหลายๆเรื่องเป็นคนที่ผ่านชีวิตมาหลายๆเรื่องอยากฝากอะไรให้กับแฟนๆที่ชมรายการเราอยู่วันนี้ครับเชิญครับ
ก็ฝากเพลง Childish ด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็อีกหลายๆเพลงจริงๆปีนี้เนี่ยปล่อยไป สองเพลงเมื่อต้นปีแล้วก็เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะแล้วก็ ก่อนหน้านี้มีอัลบั้ม Silvy ชื่อ S I L V Y นะคะเข้าไป search กันได้ก็เป็นเพลงส่วนมากเพลงทั้งหมดจะเป็นเพลง Empower ใครที่ชอบเพลงที่แบบฟังแล้วรู้สึกอะไรบางอย่างกลับไปก็ฝากเพลงด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่สนับสนุนแล้วก็ฟังเพลงของซิลค่ะ
ครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องซิลวี่คุณภาวิดามอริจิครับคุณผู้ชมสามารถจะชมรายละเอียดการพูดคุยของเราเพิ่มเติมมากขึ้นทาง YouTube Channel Search Group Official ส่วนเวลาทางไทยทีวีสีช่องสามจบลงที่เพียงเท่านี้ขอให้คืนนี้ คุณ มีความสุขนอนหลับฝันดีและตื่นขึ้นมาเป็นตัวของคุณเองรักตัวคุณในแบบที่ตัวคุณเป็น นี่คือคำพูดของแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับสวัสดีครับ
Act like when we were five-ish. Back when this pain was not Forgive mistakes that I've made. I'm childish.